ปุ้มไกรสรขอพูดความจริงเปิดปมลับการรักษาพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เก็บเป็นความเงียบมาตลอด 33 ปี ความลับเรื่องการรักษาที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ต้องบอกเลยนะคะว่าหากเอ่ยชื่อถึงนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยนะคะคงไม่มีใครค่ะไม่รู้จักคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะนักร้องเพลงลูกทุ่งเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่งค่ะซึ่งได้ชื่อนะคะว่ามีน้ำเสียงที่ออดอ้อนหวานแล้วก็จำเนื้อร้องได้แม่นค่ะทั้งที่เธอนั้นนะคะไม่รู้หนังสือค่ะและแม่พึ่งเองนะคะก็ยังเป็นแม่แบบให้กับนักร้องรุ่นหลังอีกด้วยค่ะซึ่งแม่พึ่งนะคะก็เป็นผู้ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีลูกทุ่งและแม้ว่าวันเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่นะคะแต่บทเพลงของเธอค่ะที่ทิ้งไว้เนี่ยก็ได้กลายเป็นอมตะยากที่จะหาใครนั้นมาเปรียบเทียบได้จนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งจะบอกเลยนะคะว่ารำพึงจิตหาญหรือว่าชื่อเล่นพึ่งค่ะเกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่ จังหวัดชัยนาทแล้วก็เติบโตที่สุพรรณบุรีนะคะแล้วจากลูกชาวนาค่ะก็ได้เปลี่ยนชื่อจากน้ำผึ้งเมืองสุพรรณมาเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่ออายุ สิบห้า ปีนะคะได้รับการสนับสนุนจากครูเพลงแล้วเท่านั้นค่ะก็ได้สร้างตำนานลูกทุ่งด้วยเสียงร้องซึ้งกินใจและก็บทเพลงฮิตนะคะเช่นสาวนาสั่งแฟนนัดพบหน้าอำเภอดาวเรืองดาวโรยคนดังลืมหลังควายกระแสเข้ามาซิมากกว่า ห้าร้อย บทเพลงค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณพุ่มพวงเองก็ยังได้มีการแสดงภาพยนตร์หลายเรื่องเช่นสงครามเพลงแล้วก็มนรักนักเพลงค่ะขณะที่ในด้านชีวิตครอบครัวนั้นนะคะต้องบอกว่าคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะก็ได้แต่งงานกับไกรสรแสงอนันต์หรือว่าคุณปุ้มไกรสรซึ่งทั้งคู่นะคะได้แต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนนะคะชื่อเพชรภัควัฒน์ค่ะหรือว่าเพชรพุ่มพวงนะคะโดยปัจจุบันค่ะคุณไกรสรก็ยังคงมีบทบาทในการรำลึกถึงคุณพุ่มพวงและก็ยังเป็นที่พูดถึงบนโลกโซเชียลอยู่เป็นระยะระยะค่ะและอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตของราชินีลูกทุ่งนั้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้มีข่าวปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะว่าพุ่มพวงนั้นเนี่ยทะเลาะกับสามีและป่วยเป็นโรคไตขั้นรุนแรงจนต้องส่งเข้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่สามารถเบิกเงินจากธนาคารเพื่อมารักษาตนเองได้ซึ่งมีอยู่ประมาณ หก ล้านบาทและสมุดบัญชีเนี่ยก็อยู่กับนายไกรสรผู้เป็นสามีที่เชียงใหม่ซึ่งเธอนั้นนะคะตัดสินใจสั่งอายัดเงินทั้งหมดและต่อมานะคะ ยี่สิบ มีนาคมเธอนั้นได้เดินทางมาจากเชียงใหม่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตากสินจันทบุรีแล้วก็มีการย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งแพทย์ก็ได้ตรวจพบนะคะว่าเธอนั้นเนี่ยป่วยด้วยโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองซึ่งอาการขั้นรุนแรงแล้วก็ลุกลามถึงไต ขณะที่ทางด้านของคุณปุ้มไกรสรก็มีการออกมายอมรับว่ามีปัญหาครอบครัวจริงต่อมานะคะเมื่อ สาม เมษายนแพทย์เจ้าของไข้ได้มีการเปิดเผยว่าพุ่มพวงเนี่ยอาการดีขึ้นทางญาติของพุ่มพวงเนี่ยมีความเห็นว่าควรรักษาด้วยไสยศาสตร์เนื่องจากเชื่อว่าถูกปองร้ายด้วยไสยศาสตร์ด้วยวิธีการคุณไสยต่อมาวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลศิริราชเพื่อไปรักษาด้วยวิธีทางไสยศาสตร์ไปจังหวัดพิษณุโลกโดยเดินทางด้วยรถตู้แต่หลังจากกราบไหว้พระพุทธชินราชเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาก็ได้เกิดอาการช็อกแล้วก็หมดสติซึ่งญาตินะคะก็ได้นำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชกระทั่งถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะและล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าทางด้านของคุณปุ้มไกรสรนะคะล่าสุดออกมาขอพูดความจริงความลับเรื่องการรักษาราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หลังเข้าใจผิดมาตลอด สามสิบสาม ปีโดยเรื่องนี้นะคะ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะทางด้านคุณปุ้มไกรสรนั้นนะคะก็ได้มีการโพสต์ภาพของตนเองขณะดูแลพุ่มพวงดวงจันทร์และก็มีเอกสารหนังสือสำคัญด้วยนะคะโดยคุณปุ้มไกรสรค่ะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าถึงเวลาที่จะต้องเอาความจริงบางส่วนมาลง เฟซบุ๊ก และจะเก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะมันจะอยู่ตลอดไปจากแพทย์ผู้รักษาพุ่มพวงซึ่งตอนนี้มีคนบางคนไม่รู้ความจริงหรือไปฟังพวกไม่หวังดีมาแล้วเชื่อโดยบางคนยังเป็นเด็กน้อยเมื่อ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ปีก่อนก็พูดว่าป๊าไปเรื่อยและเข้าใจผิดมาตลอดยังมีคำพูดของพุ่มพวงอีกที่ดีๆวันหลังจะเอามาลงแฟนคลับป๊าแฟนคลับพุ่มพวงต้องอย่าโจมตีใครนะเรื่องมันผ่านมานานแล้วซึ่งในเอกสารดังกล่าวนะคะมีการระบุข้อความว่านายแพทย์วชิรพงษ์แซ่สื่อสำหรับโรคร้ายที่พุ่มพวงประสบจนหลายฝ่ายยังปักใจเชื่อว่าถูกคุณไสยนั้นวันเดียวกันผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับแพทย์ผู้ดูแลอาการของราชินีลูกทุ่งมาตั้งแต่แรกที่อาการป่วยด้วยโรคร้ายนี้นายแพทย์วชิรพงษ์แซ่สื่ออายุรแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เปิดเผยว่าพุ่มพวงมารักษาด้วยอาการป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ตัวเองเมื่อเดือนสิงหาคม สามสี่ หลังกลับจากเปิดการแสดงที่สหรัฐอเมริกาอาการป่วยเริ่มแรกของพุ่มพวงมีการบวมตามขาเหนื่อยหอบตลอดเวลาไม่มีเรี่ยวแรงเมื่อตรวจโดยละเอียดก็พบว่าเป็นโรค เอส แอล อี หรือโรคภูมิแพ้ความต้านทานตัวเองในการรับเข้าการรักษาครั้งแรกนั้นอยู่โรงพยาบาล เจ็ด วันแล้วก็ขอกลับบ้านโดยบอกว่ามีงานยุ่งมากไม่สามารถรักษาติดต่อกันนานๆได้หมอก็ได้ให้ยาไปและกำชับว่าเมื่อยาหมดก็ให้มาตรวจและรับยาไปเรื่อยๆตนบอกไปด้วยว่าโรคนี้รักษาไม่หายขาดต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ตลอดเวลานายแพทย์วชิรพงษ์เปิดเผยอีกว่าพุ่มพวงมารักษาอยู่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ครั้งจนเมื่อต้นปีนี้เองที่มารักษาครั้งสุดท้ายซึ่งนักร้องสาวขวัญใจชาวไทยบ่นว่าเบื่อไม่อยากมารักษาแล้วเพราะสิ้นเปลืองมากค่ายาแต่ละครั้งเป็นหมื่นบาทและจากนั้นคนไข้รายนี้ก็หายไปไม่มาติดต่ออีกสำหรับตนที่ได้มีความใกล้ชิดกับพุ่มพวงเห็นว่าพุ่มพวงเสียดายเงินเลยไม่อยากจะมารักษา ประกอบกับเปลี่ยนไปรักษาทางไสยศาสตร์ตามที่แม่ชักชวน ซึ่งพุ่มพวงไม่มีความรู้เลยหันไปพึ่งไสยศาสตร์ จริงๆแล้วเป็นโรคที่อยู่นี้ไม่ถึงกับต้องเสียชีวิต มีหมอเพื่อนของตนเป็นโรคนี้รักษามาสี่ปีแล้วยังอยู่ได้ และสุดท้ายขออย่าไปว่านายไกรสรเลย เพราะว่าเท่าที่ตนรักษาพุ่มพวงอยู่ ก็เห็นว่านายไกรสรมาเป็นเพื่อนพุ่มพวงทุกครั้ง ไม่ว่าจะต้องรักษากี่วันกี่คืนก็ตามมาดูแลตลอดเวลาซึ่งนอกจากข้อความเหล่านี้นะคะก็ยังมีลายเซ็นชื่อค่ะรำพึงลีละเมคิน พุ่มพวงดวงจันทร์ แล้วก็รำพึงจิตหารค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณปุ้มไกรสรก็ยังมีการคอมเมนต์ข้อความเพิ่มเติมใต้ Facebook ของตัวเองอีกนะคะว่า ครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับ แต่ป้าจะสื่อว่าที่ลงเฟซไว้นั้นความต้องการคือป้าดูแลพุ่มพวงมาอย่างดี มาตลอดไม่เคยห่างเลย มีช่วงท้ายๆไม่กี่วันเอง มีเหตุผลที่มาดูแลไม่ได้ และต้องการให้ทุกคนรู้ว่าแม่ก็รักลูกแต่ความเห็นในการรักษาไม่ตรงกันเท่านั้นเอง ไม่มีใครว่ารักษาแบบไหนดีไม่ดีท่ามกลางชาวโซเชียลนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่าทุกอย่างผ่านไปแล้ว กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หลักฐานพยานที่เห็นเด่นชัดคือน้องเพชร ว่าป้าเลี้ยงอบรมดูแลลูกอย่างไร ความจริงคือความจริง อโหสิกรรมอภัยให้กันดีที่สุดค่ะข่าวดังมากๆ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พุ่มพวงมากราบหลวงพ่อพุทธชินราช พิษโลก หมดสติไปเสียชีวิตโรงพยาบาลพุทธชินราช มีบุญมากมายก่อนเสียยังได้มากราบพระพุทธชินราช สาธุ โรคแพ้ภูมิตัวเองเห็นเป็นกันเยอะเหมือนกัน แต่ก็รักษาตามอาการเขาก็ดีขึ้น ต้องอยู่กับแพทย์อย่างเดียว แต่เราเข้าใจมาหลายคนหลายความคิด หมายถึงในแต่ละครอบครัว อาจมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง ไม่เหมือนกันบ้าง แต่คงไม่มีใครผิด แค่คิดคนละอย่างแค่นั้นเองค่ะฟังมาจากเทปบันทึกของพี่พึ่งที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล ว่าเป็นยังไง ในครอบครัวเรื่องอะไรไม่มีใครรู้หรอกค่ะ นอกจากคุณไกรสรและพี่พึ่งค่ะ สู้ๆค่ะ ความจริงคือความจริงครูปรีชากล่าวไว้ค่ะ คุณไกรสรและอย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งผ่านพ้นไปหมาดๆนะคะสำหรับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานรำลึกครบรอบ สามสิบสาม ปี แห่งการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ ราชินีลูกทุ่งค่ะ ผู้เป็นตำนานของคนไทยทั้งประเทศซึ่งบอกเลยนะคะว่างานก็จัดเต็มค่ะตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ณ วัดทับกระดาน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งช่วงเช้านะคะ วันที่ สิบสาม มิถุนายนก็เริ่มต้นด้วยบรรยากาศสุดอบอุ่นค่ะ แบบครอบครัวดวงจันทร์นะคะ ซึ่งนำโดยคุณสลักจิตดวงจันทร์ คุณดวงใจดวงจันทร์ คุณจันจวงดวงจันทร์ แล้วก็สองพ่อลูกนะคะ อย่างคุณปุ้มไกรสร แล้วก็คุณเพชรค่ะ ขณะที่ญาติๆ แล้วก็แฟนเพลงก็พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ อัญเชิญอัฐิขึ้นศาลาให้แฟนเพลงได้กราบไหว้แล้วก็ขอพร แล้วก็ระลึกถึงคุณงามความดีของราชินีเพลงลูกทุ่งค่ะ ที่อยู่ในใจของคนไทยมาตลอดกาล อีกทั้งยังมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่มีนาทีล้วงไหให้โชคแฟนๆกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะบรรยากาศความอบอุ่นในงานรำลึกครบรอบ สามสิบสาม ปีของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ น่าจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
โชว์เลยนะครับ โชว์เลยครับพ่อ โชว์เลยนะครับพ่อ อ่าโชว์เลย นิ่งเลยครับพ่อขออนุญาตนะครับ ขอนิ่งไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นได้ทุกคนได้ทุกคน รวยทุกคนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับหันขวานะครับ
นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะฮะ ก็เป็นวันครบรอบนะครับ วันเสียชีวิตของแม่พุ่มพวงนะครับ
ของคุณแม่
สามสิบสาม ปีที่ผ่านไป ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ ยังรักยังคิดถึงแม่พึ่งอยู่ นะครับผมก็ด้วยความที่ผมก็มีเลือดชาวสุพรรณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีความรู้สึก ซาบซึ้งมากๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสกลับมาเหยียบบ้านของตัวเองเหมือนกัน นะฮะขอบคุณมากๆนะครับ ก็ตอนนี้ยับยังเหลืออีกสามวันนะครับ อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะฮะมาดูศิลปิน
สี่สิบห้าสิบหก
ใช่ครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะฮะก็ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผมช่วงนี้เป็น อยากจะบอกว่าเป็นเทศกาล Pride Month
รู้ไหม
ไม่ไม่ทราบไม่ทราบเพชร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
Pride Month
อธิบาย
พลายพลายไหม
ครับผม Pride Month ครับปาครับ
ครับ
ผมมาได้มีโอกาสนะครับ เห็นเห็น Pride Parade หรือว่าความเท่าเทียมทางเพศในที่ต่างประเทศมาเยอะ
ครับผม
ตอนนั้นนานมาแล้วผมก็คิดว่าสักวันหนึ่งประเทศไทยจะต้องมีบ้างนะครับ แล้วทุกวันนี้
ก็มีแล้ว
ก็มีแล้ว
มีจริงๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอขอบคุณนะครับ ไปถึงพี่ๆน้องๆ แอล จี บี ที คิว ด้วย
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากๆที่ทำให้โลกนี้ มีสีสัน
และอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ค่ะหลายคนก็ยังมีการเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะ และก็ให้กำลังใจคุณปุ้ม ไกรสรกันอย่างมากมาย และทั้งนี้นะคะก็ขอให้คุณผู้ชมค่ะ ที่ได้รับชมนะคะ โปรดคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะหากในวงการบันเทิงของเรานะคะ มีเหตุการณ์ใดที่น่าสนใจนะคะ ไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ